สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะมานำเสนอรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ คันนี้ค่ะนานๆทีจะเข้ามานะคะ เป็น HONDA ODYSSEY นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว เจ พี นะคะ คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงสูงมากๆเลยอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดไฟไม่เหลืองนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ เป็นยางใหม่นะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้ติดกับข้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะคะ นี่นะคะ รอบคันของคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ ปลายท่อนะคะ เป็นปลายท่อคู่นะคะ เป็น HONDA ODYSSEY นะคะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดแต่งตรงรุ่นรอบคันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยมีเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีปุ่ม Econ นะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ มีกุญแจให้ทั้งหมด สอง ดอกแบบนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายวางสายปรับลดเสียงวิทยุได้เลยนะคะ มีปุ่ม Speaking Phone นะคะ คันนี้มี Cruise Control ด้วยนะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มี Navigator นะคะ เป็น Air Auto นะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีที่วางสัมภาระเยอะแยะเลยนะคะสำหรับเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้มี Airbag คู่หน้าด้วยนะคะ ที่เบาะนะคะ รอบคันนะคะ จะมี Airbag ให้ทั้งหมด แปด ใบเลยนะคะ มีที่วางแขนนะคะ มีที่เก็บสัมภาระตรงกลางแบบนี้นะคะ สามารถพับได้ด้วยนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตอนที่สองนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ นี่นะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ มีแอร์ราวให้ด้วยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ เบาะตัวที่สามก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ สำหรับเบาะด้านหลังของ Odyssey คันนี้นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้าแบบนี้นะคะ มีปุ่มแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พับไฟฟ้าได้แบบนี้เลยนะคะ สามารถทำเป็นที่นอนวางนอนได้เลยนะคะ วางราบได้เลยแบบนี้นะคะ เวลาเรากดปรับขึ้นนะคะ เราก็กดค้างตรงนี้ได้เลยนะคะ เบาะก็จะปรับขึ้นเองอัตโนมัติแบบนี้นะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องของ Odyssey คันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะคันหน้าน็อตเม็ดอาร์ฝากระโปรงนะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ นี่นะคะ สำหรับ HONDA ODYSSEY นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว เจ พี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ สอง ล้านกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ รถบ้านสมชายจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ เหลือเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ งวดละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่น บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทมได้เลย หรือว่าจะเป็น ไลน์แอดของรถบ้านสมชายนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ